สามสิ่งที่คุณจะได้จากคลิปนี้ หนึ่ง วาดตายังไงให้ไม่เบี้ยว สอง ข้อผิดพลาดที่เจอบ่อย สาม ทริคเพิ่มเสน่ห์ด้วยดวงตา นิ้งเองก็เคยพลาดกับการวาดดวงตา และตอนนี้ก็หาวิธีแก้ที่ลงตัวได้แล้ว และอยากจะมาแชร์ให้ทุกคนได้ลองไปปรับใช้กันค่ะ จากนี้ก็หวังว่าทุกคนจะได้เส้นทางที่ผ่อนคลายที่สุดในการสร้างความภูมิใจ และก็รายได้จากสิ่งที่ชอบกันนะคะ มอตโต้ใหม่จากช่องแหละ การวาดหน้าตรงแบบนี้จะมีทั้งความยากและก็ความง่ายเนาะ ความง่ายก็คือหน้าตรงไม่มีมุมค่ะ ดวงตาทั้งสองข้างจะเท่ากัน แต่ไอความที่ดวงตาทั้งสองข้างเท่ากันนี่แหละมันเลยกลายเป็นความยากค่ะ เพราะมันเป็นไปได้ยากเนาะที่เราจะวาดอะไรสองอย่างที่เหมือนกัน ให้ออกมาเหมือนกันเดะๆได้ นิ้งเองก็วาดตัวละครหน้าตรงบ่อยนะ แต่ก็เบี้ยวบ่อยมากเหมือนกัน ตาทั้งสองข้างไม่เท่ากันบ้าง ตาเขตาเหล่บ้าง เพราะว่านิ้งอ่ะถนัดขวา ถนัดลากหรือว่าตวัดเส้นไปทางขวาค่ะ พอไปวาดตาซ้ายก็เลยไม่สวยเท่า ไปไปมามาก็เลยเออเนี่ยหาวิธีที่ช่วยให้ตัวเองอ่ะวาดได้ไม่เบี้ยวมาช่วยทุ่นแรงค่ะ ขั้นแรกก็ลากเส้นสร้างเป็นกล่องขึ้นมากำหนดตำแหน่งดวงตาเริ่มจากวาดตาข้างที่ถนัดก่อนค่ะพอเสร็จแล้วอ่ะเราก็ลากเส้นตรงนี้ไปค่ะว่าหัวตาอยู่ตรงนี้หางตาอยู่ตรงนี้พอไปวาดอีกฝั่งเนี่ยเราก็ยึดเส้นพวกนี้ไว้แค่นี้หัวตากับหางตามันก็จะอยู่ในตำแหน่งเดียวกันแล้วค่ะแต่ว่านิ้งอ่ะมีวิธีที่ขี้โกงอยู่นะคะวาดดวงตาข้างที่เราถนัดก่อนจากนั้นก็ copy layer แล้วก็ flip กลับด้านไปเลยค่ะลากไปไว้อีกฝั่งเท่านี้เราก็จะได้ดวงตาที่เท่ากันเด๊ะๆแล้วค่ะแต่ขอโน้ตนะว่าวิธีนี้จะทำให้ขึ้นโครงแบบปกติได้ไม่แม่นนะเพราะไม่ได้ขึ้นโครงแบบแม่นๆมาตั้งแต่แรกอ่ะการไปดัดแปลงวาดมุมอื่นก็จะทำได้ช้าแล้วก็ไม่แม่นยำเท่าค่ะเพราะงั้นการ Copy และ Flip Layer ก็เอาไว้ใช้ตอนที่อยากย่นเวลาการวาดก็ได้เนาะแต่เอาจริงๆเทคนิคการวาดตามีหลายแบบมากอย่างของครูพลอยในคลิปนี้ก็สไตล์ต่างกันออกไปแนะนำให้ลองหลายๆทางจะได้รู้ว่าเราถนัดแบบไหนที่สุดนะแต่เอ๊ะครูพลอยเป็นใครนะ แตนครูพลอยจากช่องเคนจิดามารุค่ะเรื่องมีอยู่ว่าครูพลอยอ่ะเคยมาฝึกงานช่วงแรกๆกับทีม ซี ที แล้วครูเนยก็เห็นแววว่าวาดงานดีมากโดยเฉพาะสีน้ำเนี่ยเป็นเอกลักษณ์มากก็เลยมาช่วยกันออกแบบคอร์สใหม่คอร์สสอนวาดการ์ตูนสาวน้อยโมเอะค่ะให้ง่ายเร็วโปรตามฉบับช่อง ซี ที เลยถ้าคุณมีปัญหาเรื่องการขึ้นโครงสาวโมเอะพวกนี้แล้ววาดไม่ได้แบบที่คิดสักทีก็ลองดูคลิปตัวอย่างการสอนคอร์สนี้เลยคลิปแอนิเมชันเข้าใจง่ายเพลินมี checklist ที่ต้องรู้ตอนจบในแต่ละตอนด้วยนะแล้วแบบนี้การวาดของคุณจะไม่พัฒนาขึ้นได้ยังไงจริงไหมรีบทักหาแอดมินได้ที่ คิว อาร์ Code LINE นี้ค่ะเดือนเปิดตัวเนี้ยหนึ่งร้อยคนแรกจะได้ตอนแถมสอนเรื่องการระบายสีน้ำจากครูพลอยไว้ด้วยนะแล้วก็มีโปรโมชั่นลดราคาอยู่ด้วยรีบทักไปสอบถามกันเลย ส่วนหน้ามุม สี่สิบห้า องศายอดฮิตวิธีง่ายๆก็คือใช้เส้นตารางมาช่วยไกด์เหมือนกันค่ะวาดกรอบสี่เหลี่ยมสเก็ตตาเส้นง่ายๆขึ้นมาก่อนนะจากนั้นก็เลือก move แล้วก็เลือกตัวนี้ค่ะค่อยๆปรับให้เอียงตามมุมหน้าแบบนี้พอได้ตำแหน่งและองศาที่พอใจแล้วอ่ะเราค่อยมาวาดทับหรือว่าตัดเส้นทับอีกทีค่ะแค่นี้ดวงตาก็ไม่เบี้ยวจนดูตลกแล้ว นอกจากจะวาดตาเบี้ยวแล้วสิ่งที่นิ้งพลาดบ่อยๆก็คือวาดตาเขค่ะ ตาดำทั้งสองข้างไม่เท่ากัน ไม่ได้มองไปในทิศทางเดียวกัน trick ของนิ้งก็คือวาดวงกลมง่ายๆขึ้นมาก่อนค่ะ แล้วก็ duplicate layer อันเนี้ยทำเพื่อให้ตาดำของเราอะเท่ากันเป๊ะๆค่ะ พอได้ตาดำที่เท่ากันแล้ว ก็พยายามเล็งให้ตาดำทั้งสองข้าง อยู่ตรงกึ่งกลางแบบนี้ก่อน จากนั้นก็ merge เข้าด้วยกันค่ะ ทีเนี้ยเราอยากให้ตามองไปทางไหนเราก็ขยับตาดำนี้ไปพร้อมๆกันเลย จะได้ไม่ต้องมานั่งปรับทีละข้าง เสี่ยงให้เราตาลายแล้วก็ตาเขไม่เท่ากันด้วย ใครดูมาถึงตรงนี้ชอบ trick ที่เราบอกก็ขออีโมจิรูปดาววิงวิงไว้ในคอมเมนต์ด้วยนะคะ แล้วนอกจาก trick วาดดวงตาแล้วก็ยังมี tutorial อื่นๆอีกมากมาย ดูได้ใน playlist Art Tutorial ตรงตัว i มุมขวาบนนี้เลยอ้อนิ้งอยากจะถามว่าตอนที่วาดรูปอยู่อ่ะคุณทำอะไรไปด้วยคะ วาดเงียบๆ ฟังเพลง หรือดูหนัง อย่างของนิ้งเนี่ยก็จะสลับสลับกันไปแล้วแต่ช่วงค่ะ อย่างตอนนี้ก็จะวาดไปเปิดดูซีรีส์แล้วก็อนิเมะไปด้วยค่ะ ใครมีเรื่องไหนสนุกสนุกมาแชร์มาแนะนำกันในคอมเมนต์ได้นะ นิ้งจะเก็บเข้าคลังแล้วก็ list ไว้ดูค่ะ อย่างของนิ้งตอนเนี้ยที่อยากจะแชร์ก็คืออนิเมะเรื่อง Great Pretender ค่ะ เป็นเรื่องเกี่ยวกับลับเหลี่ยมแล้วก็วางแผนของแก๊งนักต้มตุ๋นค่ะ สนุกมาก เพลงประกอบดี ภาพก็ดี สีสันก็แจ่ม แนะนำมากๆเลย หรือหากใครดูแล้วอ่ะก็มาเมาด้วยกันได้นะ ประโยคที่นึกถึงตลอดตอนวาดดวงตาก็คือ ดวงตาเป็นหน้าต่างของหัวใจเนาะแต่ความจริงอ่ะดวงตาบอกอะไรได้มากกว่านั้นค่ะ เป็นส่วนสำคัญในการบอกเล่าบุคลิกตัวละครได้เลยเนาะเช่น ดวงตาสาวน้อยน่ารัก แน่นอนว่ากลมโตสดใสค่ะ อาจจะเรียวรีแบบนี้ก็ได้ แต่มีประกายสดใสแน่นอน เราก็แค่เติมจุดขาวๆในดวงตาค่ะ แบบการ์ตูนตาหวานสมัยก่อนไงก็จุดขาวสามจุดแบบนี้เลยนะ สดใสแล้วก็สวยหวานมาก หรือว่าคาแนวลึกลับเข้าถึงยากหรือดูน่ากลัว อาจจะวาดให้โครงตาเฉียงขึ้นแบบนี้ แล้วก็จุดสีขาวก็จะเล็กๆ หรือไม่มีเลยก็ได้ค่ะ เห็นไหมว่าดวงตาสดใสกับอันเนี้ยก็ดูบุคลิกต่างกันเลยนะ หรือว่าตาของ character ที่มีความเจ้าเล่ห์คือดวงตาเล็กค่ะ มีความเบิดโพลงอยู่ตลอดเวลาแบบนี้เลย คุณอยากได้ character ที่ออกแบบเป็นแบบไหนก็ลองปรับเปลี่ยนดูได้ค่ะ และขอกระซิบว่าถ้าใครสนใจเรื่อง เอ็น เอฟ ที นะก็แจ้งเตือนรอได้เลย จะมาบอกในคลิปหน้าพลาดไม่ได้ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะ บ๊ายบาย